จากโจทย์ เนื่องจากสามเหลี่ยม AOB เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และมุม BAO เท่ากับ 35 องศา เพราะฉะนั้นมุม ABO จึงมีขนาดเท่ากับ 35 องศาด้วย พิจารณาสามเหลี่ยม AOB เนื่องจากมุมภายในรูปสามเหลี่ยมมีขนาด 180 องศา เพราะฉะนั้นมุม ABO บวกกับมุม BAO บวกกับ AOB จึงมีขนาดเท่ากับ 180 องศา จะได้ว่า 35 องศา บวก 35 องศา บวกกับมุม AOB เท่ากับ 180 องศา มุม AOB เท่ากับ 180 องศา ลบ 70 องศา มุม AOB เท่ากับ 110 องศา เนื่องจากจุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม และ AOB เท่ากับ 110 องศา สังเกตว่ามุม ACB เป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันกับมุมที่จุดศูนย์กลาง จากทฤษฎีมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น2เท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน จะได้ว่ามุม AOB เท่ากับ 2 เท่าของมุม ACB มุม AOB เท่ากับ 110 องศา เท่ากับ 2 เท่าของมุม ACB ย้ายข้าง จะได้ว่า มุม ACB เท่ากับ 55 องศา